สวัสดีค่ะสำหรับโจทย์ปัญหาในครั้งนี้นะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาระดับยากค่ะท้าทายค่ะ ซึ่งครูเนี่ยก็นำมาจากหนังสือเรียนอักษรเจริญทัศน์เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นะคะมันจะยากแค่ไหนเดี๋ยวเราเรียนมาลองดูกันเลยนะคะเขาบอกว่าวาลีและคณิตค่ะ นัดเจอกันระหว่างทางค่ะ คือสองคนนี้อยู่คนละจังหวัดนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆค่ะ โดยบ้านของสองคนนี้ห่างกัน เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ เขาขับรถมาเจอกันค่ะ เมื่อผ่านไป สามสิบ นาที โดยคณิตขับรถได้มากกว่าวาลีอยู่ สิบ กิโลเมตรค่ะ โจทย์ก็เลยอยากรู้ระยะทางที่สองคนอ่ะ โจทย์ก็เลยอยากรู้อัตราเร็วนะคะ ที่สองคนนี้ขับมา แน่นอนว่าเขาสองคนต้องเหยียบคันเร่งไม่เท่ากันแน่นอน เพราะว่าถ้าเหยียบคันเร่งเท่ากันจะไม่มีปัญหาที่ว่าคณิตเนี่ยขับรถได้มากกว่าวาลี สิบ กิโลนะคะอ่ะ เดี๋ยวครูขอสร้างภาพนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้สมมุติเป็นบ้านนะคะ บ้านของคณิตค่ะ กับวาลีค่ะ โจทย์บอกว่าบ้านสองคนนี้ห่างกันระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตร ถูกไหมคะ อ่ะ ครูใส่ไว้ก่อน เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ อ่ะ ทีนี้ขับมาสักพักค่ะ ทุกคนนะทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันเมื่อผ่านไป สามสิบ นาทีค่ะ อ่า มาเจอกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อผ่านไป สามสิบ นาทีค่ะ นะคะ อ่ะ ปัญหาคือ เฮ้ย เราจะทำอะไร เราจะสร้างอะไรคะ โจทย์อยากได้อะไรล่ะ โจทย์อยากได้อัตราเร็วใช่ไหม อ่า เราก็เขียนเลยค่ะว่าคณิตค่ะ ขับรถด้วยอัตราเร็วค่ะ x กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โอเคเนาะ อัตราเร็ว x กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนวาลีค่ะ ขับรถด้วยอัตราเร็วค่ะ เขาขับไม่เท่ากันอยู่แล้วแหละ งั้นวาลีต้องเป็น y เนาะ เป็น y กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างสมการ แต่ว่าเราจะสร้างจากคำไหนดี เดี๋ยวเรามาลองไล่ๆดูนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าสองคนเนี่ยขับรถมาเจอกันระหว่างทางนะคะ โดยที่บ้านสองคนนี้ห่างกัน เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ นะคะ นี่คือ keyword ที่หนึ่ง ทีนี้เมื่อผ่านไป สามสิบ นาทีค่ะ คณิตขับรถได้มากกว่าวาลีอยู่ สิบ กิโลค่ะ เขาพูดถึงระยะทางอีกแล้วอะ กิโลเมตรมาตลอด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อผ่านไป สามสิบ นาที นั่นก็หมายความว่าสองคนนี้ขับรถไปถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เจอกันแหละนะคะ แสดงว่าครูก็ต้องมานั่งคิดสิว่า อืม เนี่ย หนึ่ง ชั่วโมงอะค่ะนักเรียน เขาขับรถได้ x กิโล แสดงว่าถ้าครึ่งชั่วโมงก็คือ สามสิบ นาทีอะเขาก็คงขับไม่ได้ x กิโลหรอก เขาจะขับได้ อ่า x ส่วน สอง กิโลเมตรค่ะ งงไหม คือโจทย์กำหนดไว้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงไง เนี่ย หนึ่ง ชั่วโมงอะได้ x กิโล แต่เขาขับแค่ครึ่งชั่วโมงไง เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็เลยต้องได้ x ส่วนสอง นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขับครึ่งชั่วโมงถูกปะ เขามาเจอกันภายในครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ต้องได้ y ส่วนสอง ค่ะ แสดงว่าเมื่อกี้นี้ค่ะ ย้อนกลับไปที่คณิต คณิตออกจากบ้านมาค่ะ วิ่งมาเรื่อยๆค่ะ เมื่อผ่านไปอ่าเนี่ยครึ่งชั่วโมงค่ะ เขาได้ระยะทางอยู่ที่ x ส่วนสองค่ะ โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ วาลีค่ะ ขับมาเรื่อยๆค่ะ นะคะ เขาก็ได้ระยะทางอยู่ที่ y ส่วนสองค่ะ โอเคไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นค่ะ เราเลยรู้เลยว่าสองคนนี้ค่ะ บ้านห่างกัน เก้าสิบ กิโลถูกปะ มันก็คือระยะทางที่คณิตขับมา บวกกับระยะทางที่วาลีขับมา แล้วมาเจอกัน สองคนนี้ระยะทางขับมาก็เลยมาเจอกัน บ้านสองคนนี้ห่าง เก้าสิบ พอดีก็เลยได้สมการนี้ค่ะ เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ สมการที่สองค่ะ คณิตขับรถได้ระยะทางมากกว่าวาลี ก็แสดงว่าไอ้ x ส่วนสองตัวเนี้ยมันเยอะกว่า ถูกไหมคะ งั้นครูก็ตั้งเลยว่าให้ x ส่วนสองเป็นตัวตั้ง ลบด้วย y ส่วนสองค่ะ มากกว่าวาลีอยู่ที่ สิบ โล ก็เลยกลายเป็นสมการที่สองค่ะ โอ้โห อันนี้น่ารักมาก สมการแก้ง่ายมากนะคะ อ่า เราเอาสองสมการทำอะไรเลยเนี่ย อ่ะ คุณรู้ค่ะนักเรียนจะเอามาบวกกันนะคะ อ่ะ ถ้าเอามาบวกกันค่ะ แล้วนักเรียนจับพจน์ที่คล้ายกันเลยค่ะนะคะ ก็คือที่ครูไฮไลท์ไว้เห็นไหมคะ นี่คล้ายกันค่ะ อ่ะ เริ่มแรกค่ะ ตัวแรกนะคะ x ส่วนสองบวก x ส่วนสองค่ะ ก็จะได้ x บวก x เป็น สอง x แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วยสองค่ะ y ส่วนสองลบ y ส่วนสองคือศูนย์เนอะ แล้วก็ เก้าสิบ บวก สิบ ได้เป็น หนึ่งร้อย ค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลยอะ ตัดได้ด้วยนะคะ x ก็เลยตอบ หนึ่งร้อย ค่ะ โอเค นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อได้ x เท่ากับ หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อไปเราจะหา y ค่ะ อ่ะ ให้เลือกค่ะ เอา y ในสมการไหนดีคะ อ่ะ นักเรียนเอาในหนึ่งเนอะ เพราะนักเรียนไม่อยากทำเครื่องหมายลบเนอะ อ่ะ ก็เลือกเลยค่ะ อ่ะ แทน x เลยค่ะ x คือ หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วนด้วยสองค่ะ บวก y คือ y ส่วนสองนะคะ เท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ตัดได้อีกแล้ว สอง หนึ่ง สอง สอง ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น y ส่วนสอง เท่ากับ เก้าสิบ ลบ ห้าสิบ เหลือ สี่สิบ เพราะฉะนั้น y ตัวเดียวก็เลยตอบ แปดสิบ ค่ะ อ่า เสร็จแล้วอ่ะ ดีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็เลยมาสรุปคำตอบให้เขานิดนึงค่ะ เพราะเขาอยากรู้ว่าสองคนนี้ขับรถด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ เราก็เขียนเลย คณิตค่ะ ขับรถด้วยอัตราเร็วนะคะ คณิตขับด้วยอัตราเร็ว x ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แสดงว่าเขาเขาต้องขับไวกว่าจริงๆค่ะ เพราะว่างั้นเขาไม่ได้ระยะทางเยอะกว่านะคะ ส่วนวาลีค่ะ ขับรถด้วยอัตราเร็วค่ะ วาลีได้ y ใช่ปะก็ต้องเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอ่าก็เป็นอันสำเร็จค่ะ ข้อถัดไปนะคะ เขาบอกว่างานชิ้นหนึ่งค่ะ มีคนงานชาย เก้า คน ผู้หญิง หก คนนะคะ ช่วยกันทำงานค่ะ จะเสร็จภายใน สอง วันนะคะอ่าส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ผู้ชาย ห้า คน ผู้หญิง เจ็ด คนค่ะ จะทำงานเสร็จใน สาม วันค่ะ เขาก็เลยอยากรู้ว่า แล้วถ้าผู้ชาย สอง คน ผู้หญิง ห้า คนเนี่ย จะทำงานเสร็จในกี่วันนะคะอ่าพอเจอโจทย์ข้อนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นๆบ้างนะคะ ถ้าเกิดได้ได้ลองสัมผัสข้อสอบยากๆอะไรมาบ้างนะคะ แต่สำหรับข้อนี้ค่ะ ครูก็มีวิธีการคิดแบบนี้นะคะ ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เอาคนค่ะ คูณพละกำลังค่ะ คูณเวลาค่ะ จะได้เท่ากับ หนึ่ง งานค่ะ อันนี้คือวิธีการ สำหรับโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนมันสูตรตามมาเลยอะนะคะอ่ะ ทีนี้บางคนก็งงๆว่า เอ๊ะ มันจะเริ่มยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองลองเซิร์ฟดูนะคะ อ่ะ เริ่มแรกค่ะ คนในที่นี้หมายถึงจำนวนคนค่ะ อย่างเช่นในตอนนี้มีผู้ชาย เก้า คน นะคะ พละกำลังหมายถึงพละกำลังหมายถึงแรงอะแรงงานชายกับแรงงานหญิง ซึ่งแน่นอนว่าชายกับหญิงทำงานได้ไม่เท่ากันค่ะนะคะ เราก็เลยต้องกำหนดที่มาค่ะว่าให้ x ค่ะ แทน พละกำลังผู้ชายค่ะ แล้วก็ให้ y ค่ะ แทนพละกำลังผู้หญิงค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้โจทย์ไม่ได้ให้เรามาค่ะนะคะ สังเกตดีๆค่ะว่าจำนวนคนโจทย์ให้มา เวลาก็ให้มาค่ะ นี่ไงคะสองวันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างสมการกันนะคะอ่ะจะได้ค่ะ พร้อมนะคะ จะได้ได้อะไร เอาประโยคสีประโยคแรกก่อนนะคะ สีสีฟ้าที่ครูไฮไลท์สีฟ้าไว้นะอ่ะพร้อมนะคะ ดูตามสูตรค่ะ คนค่ะ คือผู้ชาย เก้า คนค่ะ คูณพละกำลังผู้ชายพละกำลังคือ x ถูกไหมคะ ทีนี้บางคนบอกว่าแล้วผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงเดี๋ยวเราค่อยเอามารวมค่ะ เราคิดแยกเพศนะคะ เพราะว่าพละกำลังไม่เท่ากันนะคะ เวลาค่ะ ผู้ชาย เก้า คนนี้ค่ะ ช่วยกันทำงานนะคะ ภายใน สอง วันค่ะ บวกค่ะ ทำไมต้องบวก เพราะว่าผู้ชาย เก้า คนไม่ได้ทำงานแค่ เก้า คนค่ะ มีผู้หญิงมาช่วย หก คน เราก็เลยต้องใส่เข้าสูตรเดิมเหมือนเดิมค่ะ แต่เราแค่แยกเพศอะค่ะ คนก็คือ หก ค่ะ พละกำลังผู้หญิงคือ y ค่ะ เวลาก็คือ สอง วันนะคะ อ่ะสองกลุ่มนี้ค่ะ ช่วยกันทำงานนะคะ จะเสร็จ หนึ่ง งาน ถูกไหมคะ เพราะเขาช่วยกันทำจนเสร็จอะค่ะ อ่ะ ได้ หนึ่ง งาน อ่ะ เคลียร์เลขนะคะ จะเป็น สิบแปด x ค่ะ บวก สิบสอง y เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ มันตันเนาะ ติดเป็นสมการที่ หนึ่ง ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สมการที่ สอง ทำเหมือนกันค่ะ ทำตรงที่ดาร์กสีเหลืองเลย เห็นไหมคะ ผู้ชาย ห้า คนค่ะ พละกำลังผู้ชายคือ x ถูกไหมคะ เวลาคือ สาม เราก็ใส่เลยค่ะ ห้า คน พละกำลังคูณ x สาม วันค่ะ คูณ สาม บวกผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด คนค่ะ พละกำลังก็คือ y ค่ะ เวลาก็คือ สาม ค่ะ ก็เหมือนกันเลย คือทำงานเสร็จในหนึ่งงาน ถูกไหมคะ อ่ะ เคลียร์เลขค่ะ เป็น สิบสาม เอ็กซ์ ค่ะ บวก ยี่สิบเอ็ด วาย ค่ะ เท่ากับ หนึ่ง กลายเป็นสมการที่สองค่ะ ทีนี้ค่ะ จุดสังเกตค่ะ นักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าสมการหนึ่งกับสมการสองนะ ตอนนี้ค่ะ มันเท่ากับหนึ่งเหมือนกัน มันเท่ากับหนึ่งเหมือนกันค่ะ มันคือเป็นเป็นหนึ่งทั้งคู่อ่ะ งั้นแสดงว่ามันเท่ากันแน่นอนนะคะ อ่ะ งั้นครูกำหนดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือให้สมการที่หนึ่งเท่ากับสมการที่สองเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็น สิบแปด เอ็กซ์ บวก สิบสอง วาย ค่ะ เท่ากับ สิบห้า เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเอ็ด วาย ค่ะ เพราะว่าไหนก็เป็นหนึ่งเท่ากันแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเคลียร์พจน์ที่คล้ายกันนะคะ เอา สิบห้า เอ็กซ์ ไปลบ สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ จะเหลือ สาม เอ็กซ์ ค่ะ เอา สิบสอง วาย ไปลบ ยี่สิบเอ็ด วาย ค่ะ ก็จะได้ เก้า วาย ค่ะ ทีนี้ติดสองตัวแปรใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะใช้แก้สมการในการแทนค่านะคะ ก็คือเอา สาม ไปหารกับ เก้า เนาะ เหลือ สาม วาย ค่ะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ค่ะ x ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม วาย ค่ะ ขอกำหนดเป็นสมการที่สามแล้วกันนะคะ จะได้เรียกง่ายๆค่ะ แทนค่าต่อนะคะ แทนค่าต่อค้างไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องกังวลนะคะ อ่ะ แทนค่าต่อที่นี้ค่ะ พร้อมนะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เราจะแทนค่าสมการสามค่ะ ในสมการที่เท่าไหร่ดี เอา หนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะ แทนในหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น สิบแปด ค่ะ x ของเราคือ สาม วาย ค่ะ นะคะ แล้วก็บวก สิบสอง วาย ค่ะ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ทันไหมเอ่ย อ่ะ สิบแปดคูณสามค่ะ ได้ ห้าสิบสี่ วาย ค่ะ บวก สิบสอง วาย ค่ะ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ทันไหมคะ อ่ะ ห้าสิบสี่ วาย บวก สิบสอง วาย กลายเป็น หกสิบหก วาย ค่ะ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ y ตัวเดียวก็เลยตอบ หนึ่งส่วนหกสิบหก ค่ะ y มาแล้วค่ะ พอ y มาแล้วเราก็จะสบายใจนะคะ อ่ะ โอเค พอได้ y มาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะถามหา x กันนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าว่า เฮ้ย เราจะไปหาสมการ x จากตรงไหนนะคะ เราจะหา x จากสมการไหนดีคะ อ่า สิ่งที่เห็นตายตัวตอนนี้เลยคือสมการสามแน่นอนค่ะนักเรียนนะคะ สมการสามแน่นอน อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะหา x ในสมการที่สามค่ะ อ่ะ พร้อมนะคะ อ่ะ หา x ค่ะ ในสมการสามค่ะ ก็เลยได้นะคะ x เท่ากับ สาม ส่วน y ก็คือ อ่า หกสิบหก นะคะ ก็เลยกลายเป็น x เท่ากับ สามหนึ่งสาม แล้วก็ตัด หกสิบหก ได้ ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ โอเค กลายเป็น x ค่ะ นะคะ อ่ะ เมื่อได้ x แล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะนักเรียน เราได้พละกำลังและผู้ชายพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งส่วนสองที่ยี่สิบสอง ผู้หญิงค่ะพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งส่วนหกสิบหก ค่ะ อ่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือโจทย์ต้องการชายสองคนหญิงห้าคนทำงานเสร็จในกี่วันถูกไหมคะ อ่ะ งั้นครูกำหนดให้เลยค่ะว่าทำงานเสร็จ ใน เอ วัน ค่ะ อ่ะ ทำงานเสร็จใน เอ วัน นะคะ อ่ะ พร้อมนะ เราจะมาหากันนะคะ อ่ะ เริ่มแรกค่ะ ผู้ชายสองคนค่ะ คูณพละกำลังผู้ชายค่ะ ก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบสองค่ะ คูณจำนวนวันคือ A ค่ะ โอเคเนอะ ตรงนี้นะ บวกกับผู้หญิงห้าคนค่ะ พละกำลังผู้หญิงก็คือหนึ่งส่วนหกสิบหกค่ะ คูณจำนวนวันก็คือ A เหมือนกันถูกไหมคะ เพราะว่าสองกลุ่ม สองกลุ่มนี้ทำงานด้วยกันเนอะ ทั้งหมดก็คือผสานพลังการจะเสร็จหนึ่งงานค่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ จะเห็นได้ว่า สอง หนึ่ง สอง สอง สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง ตัดได้ค่ะ อ่ะ ปัจจุบันค่ะ ก็จะเลยเคลียร์เลขจะกลายเป็น A ส่วน สิบเอ็ด บวก ห้า เอ ส่วน หกสิบหก เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ายังบวกลบเศษส่วนไม่ได้ค่ะ เราต้องทำส่วนให้เข้ากันก่อนด้วยการคูณ หก เข้าไปนะคะ ก็เลยกลายเป็น หก เอ บวก ห้า เอ ก็เลยกลายเป็น สิบเอ็ด เอ ทั้งหมดส่วน หกสิบหก เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ สิบเอ็ด เอ ก็เลยตอบเท่ากับ หกสิบหก ค่ะ A ตัวเดียวค่ะ ก็เลยตอบ หก นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ คนประเภทนี้ค่ะ จะทำงานเสร็จภายใน หก วันนั่นเองค่ะ ก็เป็นอันสำเร็จแล้วค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาข้อสุดท้ายค่ะ นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าลุงก้อนเป็นเจ้าของสวนผักแห่งหนึ่งค่ะ สนใจปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ โดยใช้ปุ๋ย สอง ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกค่ะ คือชนิด A ซึ่งมีผงปุ๋ยอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และชนิดที่สอง คือชนิด B ค่ะ ซึ่งมีผงปุ๋ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ค่ะ ลุงเขาต้องการเอาปุ๋ยทั้งชนิด A กับ B มาเทผสมกันค่ะ เพื่อให้ได้ปุ๋ยสูตรใหม่จำนวน ยี่สิบ ลิตร โดยมีผงปุ๋ยผสมกันอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ งงไหมคะ อ่ะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีปุ๋ยสองถุงนะคะ มีปุ๋ยสองถุงค่ะ นะคะ ก็คือปุ๋ย A ค่ะ ที่มีส่วนผสมอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปุ๋ย B ค่ะ ที่มีส่วนผสมอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ ลุงคนนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากเอา A กับ B อ่ะ มาเทผสมกันค่ะ เทผสมกันนะคะ เพื่อให้ได้ปุ๋ยสูตรใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่เอา A กับ B รวมกันนะคะ แล้วก็มีผงปุ๋ยผสมอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ สิ่งที่อยากรู้ตอนนี้คือ อ่ะ แล้วเราต้องตักถุง ตักจากปุ๋ยถุง A เนี่ยมากี่ลิตร แล้วก็ตักจากถุงปุ๋ย ปุ๋ยถุง B เนี่ยมากี่ลิตรนะคะ ถูกไหม เหมือนที่เขาต้องการถามเลยว่าเนี่ยลุงก้อนนะคะ จะต้องนำปุ๋ยแต่ละชนิดมาผสมกันอย่างละกี่ลิตรค่ะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ ครูก็กำหนดเลยค่ะ ให้ปุ๋ย A ค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า มี X ลิตรค่ะ แล้วก็ปุ๋ย B ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มี Y ลิตรค่ะ อ่ะโอเคนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาสร้างสมการค่ะ สมการแรกที่จะสร้างนะคะ ก็คือนักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะ ปุ๋ยสูตรใหม่ค่ะ เขาต้องการสูตรใหม่เพียงแค่ ยี่สิบ ลิตร แสดงว่าถ้าเราจะเอา A กับ B มาผสมกันนะคะ ก็คือต้องมีจำนวนลิตรอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้น ก็คือตัก A มา X ตัก B มา Y แต่บวกกันแล้วต้องได้ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้น โอเคนะคะ ก็เลยตั้งเป็นสมการที่หนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ เงื่อนไขที่สองค่ะ ก็คือเขาบอกว่ามี ยี่สิบ ลิตรไม่พอค่ะ ส่วนผสมที่ผสมกันเนี่ยจะต้องมีผงปุ๋ยเนี่ยผสมกันอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปัญหาเลยเกิดเลยค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ย A มีแค่ สามสิบ ในขณะที่ B มี สี่สิบ แต่เราต้องการผสมใหม่ให้มีผงปุ๋ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไงนะคะ อ่ะ ก็คิดแบบนี้ค่ะ อ่ะ เริ่มที่ปุ๋ย A ก่อนนะคะ ปุ๋ย A ค่ะ อ่ะ เราให้นะคะ ปุ๋ย A หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ จะมีผงปุ๋ย เมื่อกี้ผงปุ๋ย A เนี่ยเขาบอกว่ามีผงปุ๋ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ แสดงว่า หนึ่งร้อย ลิตร จะมีผงปุ๋ยอยู่ผสมอยู่ที่ สามสิบ ลิตรค่ะ เพราะว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้เราตักปุ๋ย A ขึ้นมาอยู่ที่ x ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นผงปุ๋ยที่มีค่ะ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะ ก็จะเป็น สามสิบ x ส่วน หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ทีนี้แสดงว่าเราตักปุ๋ย A เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบ x ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อไปปุ๋ย B ทำเหมือนกันค่ะ ปุ๋ย B นะคะ เราก็จะเทียบค่ะ นะคะ ปุ๋ย B หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ เขาต้องการผงปุ๋ย B อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ อ่ะ ก็แสดงว่า หนึ่งร้อย ลิตรเนี่ยมีผงปุ๋ย B อยู่ที่ สี่สิบ ลิตรค่ะ แต่ว่าใน ใน ในข้อนี้เราตัก อ่า ปุ๋ย B มาที่ y ลิตร ถูกไหมคะ อ่ะ y ลิตร ก็แสดงว่ามีผงปุ๋ย อยู่ที่ สี่สิบ y ส่วน หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราเอามาผสมกับล็อตแรกเมื่อกี้นี้นะคะ อ่ะ ผสมกันแล้วปุ๊บ เราต้องการอะไร เราต้องการ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของปุ๋ยทั้งหมดกี่ลิตรคะ ยี่สิบ ลิตรค่ะ โอเคไหมคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือจำนวนที่เราตัก เห็นไหมคะ x กับ y ตักมาแล้วจะต้องได้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ คือความเข้มข้น เห็นไหมคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องได้ความเข้มข้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นสมการที่สองค่ะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าสมการเนี่ยมันติดส่วนเศษส่วนนะคะ อ่ะ ครูจะทำการกำจัดเศษส่วนค่ะ ด้วยการคูณ หนึ่งร้อย เข้าไปค่ะ นะคะ นะคะ คูณ หนึ่งร้อย ค่ะ อ่ะ ขอใหม่นะคะ คูณ หนึ่งร้อย ในสมการที่สองค่ะ นะคะอ่ะจะได้อะไรบ้าง ก็จะได้ สามสิบ เอ็กซ์ ค่ะ บวก สี่สิบ วาย ค่ะ เท่ากับ สามสิบสามคูณยี่สิบ ก็คือ หกร้อยหกสิบ กลายเป็นสมการที่สามค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะทำการแก้สมการกันนะคะ แต่ว่าดูจากตอนนี้แล้วเนี่ย เราไม่สามารถกำจัดตัวแปรไหนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเคลียร์ตัวแปรค่ะ นะคะ เคลียร์ตัวแปรก่อนนะคะอ่ะให้เลือกจะกำจัดอะไรระหว่าง x กับ y อ่านักเรียนก็คงจะเลือกกำจัด x งั้นครูจะทำหน้า x ให้เป็น สามสิบ นะคะอ่ะก็เลยกลายเป็นสมการที่หนึ่งคูณสามสิบ เลยค่ะ ก็เป็น สามสิบ เอ็กซ์ ค่ะ บวก สามสิบ วาย ค่ะ ยี่สิบคูณสามสิบ เป็น หกร้อย ค่ะ กลายเป็นสมการที่สี่ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ สมการสามกับสามสมการสี่ก็จะสอดคล้องกันแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะ เราก็จัดการเลยเนาะอ่ะกำจัดตัวแปรค่ะกำจัด x ค่ะ ด้วยการเอาสมการสามลบสี่ค่ะ ก็จะกลายเป็น สามสิบ เอ็กซ์ ลบ สามสิบ เอ็กซ์ ได้ศูนย์ สี่สิบ วาย ลบ สามสิบ วาย เหลือ สิบ วาย ค่ะ หกร้อยหกสิบ ลบ หกร้อย เหลือ หกสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้น y ตัวเดียวก็เลยตอบเท่าไหร่คะ ตอบ หก นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ได้ y แล้วค่ะ เมื่อได้ y แล้วค่ะ ต่อไปเราจะหา x ค่ะ อ่ะ ให้เลือกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะหา x ในสมการไหนคะ อ่ะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องหาในหนึ่งนะคะ เพราะว่าเลขน้อย อ่ะ ก็จะกลายเป็น x บวกหกนะคะ แทน y เป็นหกค่ะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ x ตัวเดียวก็เลยตอบอยู่ที่ สิบสี่ นั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันสำเร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ เราก็มาสรุปคำตอบให้เขาเลยค่ะว่าเพราะฉะนั้นค่ะ นะคะ ลุงก็จะต้องนำปุ๋ยค่ะ ปุ๋ย A นะคะ ปุ๋ย A นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวน สิบสี่ ลิตร นะคะ ผสมกับ ปุ๋ย B สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หก ลิตร นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำตอบเนี่ย เราตักมา สิบสี่ กับตักมา หก พอสุดท้ายรวมกันมันก็คือจำนวน ยี่สิบ ลิตร ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ ส่วนในเรื่องของทำไมเราถึงตัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ ลิตร ทำไมถึงตัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หก ลิตร เพราะว่าเขาจำกัดความเข้มข้นค่ะ ว่าเขาต้องการ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ